เรื่องเกมความรัก นานมาแล้วฉันเคยถูกจับให้ไปเล่นเกมเกมหนึ่งแบบที่ฉันไม่เต็มใจ แต่พอเล่นไปแล้วก็ประทับใจมากทีเดียว มันเป็นเกมเกี่ยวกับความรัก มีคนตั้งขึ้นมาว่าจะมีสะพานไม้เล็กๆอยู่ ให้เดินไปจนถึงโดยที่หลับตา ถ้าใครสามารถเดินไปถึงได้โดยไม่ตกลงมาคุณและคู่รักของคุณจะเป็นเนื้อคู่กันตลอดไป ทุกคนจึงพยายามเดินแล้วหลายรอบ แต่ก็ตกลงมาทุกที บางคนถึงกับคิดว่าฉันคงไม่มีเนื้อคู่แล้วละสิ จนมีคนคนหนึ่งเดินไปถึงและไม่ตกลงมา ทุกคนก็ถามว่าเดินยังไงล่ะถึงไม่ตก พอคนคนนั้นตอบ ทุกคนก็เงียบไปเลย เขาบอกว่า ฉันแอบลืมตาเดินไง ลองคิดดู เพื่อความรักทุกคนยอมหลับตาและยอมปฏิเสธสิ่งต่างๆที่ทุกคนผ่านมัน โดยไม่มองอะไรเลย เขาสั่งให้หลับตาก็ยอม แล้วมันจะไปถึงได้อย่างไร ในเมื่อตาเรามองไม่เห็นทาง เวลามีความรักลองเปิดตามองให้ไกล อย่าปล่อยให้ความรักทำให้ตาบอด ถึงแม้หลับตาเดินและยังตกลงมาอีก ก็คงไม่เจ็บเท่าตกลงมาเพราะหลับตาเดิน เพราะเราจะรู้ว่าต้องตกท่าไหนจึงจะเจ็บน้อยที่สุด
ตอนที่เธอไม่เหงา เธอไม่เคยจะมาหา แต่พอเธออ่อนล้ากลับมีฉัน ฉันก็ยืนอยู่ตรงนี้ และใจอ่อนเหมือนทุกครั้ง พร้อมจะเจ็บ และพร้อมจะทำเพื่อเธอ วันนี้เธอไม่เหงา ฉันก็เลยไม่มีความหมาย คิดถึง ห่วงใยไม่มีแม้เงา ฉันก็ยืนอยู่ตรงนี้ และยังคงรอให้เธอเหงา เพื่อเราเพื่อรักจะคืนเหมือนเคย เพื่อเธอจะรักฉันคนเดียว